สวัสดีค่ะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ราคาหลักหมื่นไปใช้กันนะคะ วันนี้มานำเสนอให้ชมค่ะ แต่คันนี้นะคะทางด้านเจ้าของตั้งราคาไว้แบบงดเจรจาต่อรองนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอกสารต่างๆ มีให้ครบพร้อมโอนเลยค่ะ Nissan Tiida นะคะ เกียร์ออโต้ รถปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เครื่องดีสมบูรณ์ เกียร์ดี แอร์เย็น เบรกดี ฟิล์มเซรามิกติดให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ ภายในรถสวยสมบูรณ์พร้อมขับค่ะ เบาะใหม่ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สีสันรอบๆก็ยังดูดีค่ะทุกท่าน หน้าหลังเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ภาษีปี หกหก มีเอกสารให้ครบพร้อมโอนค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท งดเจรจาต่อรองนะคะ สนใจนัดชมได้ค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้านัดชมนะคะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป เพื่อคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ jk เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ